Hi ทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนั่นเอง คลิปนี้ก็คือน่าจะไม่ต้องมาดงมาเดามาเถียงมายืนยันข้อมูลอะไรกันเยอะให้มันมากความแล้วนั่นเองนะครับหลังจากที่บัญชีทางการนะครับได้ใบครั้งที่ 3 เข้ามานะครับก็คือเป็นรูปน้ำแบบน้ำพุนะครับน้ำพุแบบเล็กๆนะครับก็ใบเข้ามาเนาะคือมันจะไม่ยืนยัน 100% นะครับก็ต่อเมื่อเนี่ยมันอยู่ๆมันก็มีหลุดเข้ามาเลยนะครับเหมือนตอนรอบตัวอีเวนท์ที่แล้วนะครับก็คือตัวคนยนต์เทพ2นะครับก็คือหลุดมาเป็นตัว stage พิเศษนะครับที่เป็นดาวเคราะห์ของ collabo เนาะรอบนี้เนี่ยก็มาเหมือนกันนะครับไม่ได้มาในกำหนดการแต่ว่ามาใน สมุดตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็นสมุดแจกฟรีนั่นเองนะครับว่าแบบถ้าอยากได้ตัวละครแจกฟรีตัวไหนเนี่ยให้กดไปดูได้ ในสมุดตรงนั้นนะครับซึ่งก็แอบนะครับมันมีแอบหลุดมาช่วงหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแหละนะครับที่ผมเห็นนะครับตัวนี้ก็คือตัวบานิวนะผมไม่รู้ว่าเป็นบานิวหรือบานินนะนี่พอดีว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวแจกฟรีนะครับแล้วก็เขียนชัดเจนเลยว่าเป็นดาวเคราะห์นะครับดาวเคราะห์ collabo ขอดูชื่อแป๊บหนึ่ง เป็นดาวเคราะห์ collabo ขอให้โชคดีมีชัยนั่นเองนะครับก็คือเป็นแบบชื่อดาวเคราะห์ของ collabo รอบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็แจ้งตัวแจกฟรีเรียบร้อยว่าเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับส่วนตัวละครหลักเนี่ยก็แน่นอนครับทั้ง 1 2 3 4 ตัวนะครับเป็นแก๊งพระเอกก็น่าจะมาครบทั้ง 4 แล้วก็ตัวที่ 5 ตัวแจกฟรีก็คือเป็นตัวที่เป็นตัวร้ายนั่นเองนะครับ สำหรับตัวบานิวนะครับบานิวเอาผมเรียกว่าเป็นบานิวแล้วกันเนาะนะครับไม่รู้ว่าชื่อจริงยังไงนะครับ ตัวบานิวเนี่ยผมดูจากข้อมูลเนี่ยเขาเป็นหัวหน้านะครับของหน่วยจอมปีศาจนะครับหน่วยจอมปีศาจนะครับที่แบบ เป็นหัวหน้าเลยของทั้ง7ทั้งปีศาจทั้ง7ตนนะครับก็คือเป็นหัวหน้าแบบของเราตัวร้ายเลยนั่นเองก็จะเป็นตัวแจกฟรีเนาะที่มาในรอบนี้นะครับแล้วก็ตัวละครหลักทั้ง4ตัวนะครับก็น่าจะมาครบนะครับแต่รอบนี้ก็ น่าจะชอบกันนะครับสำหรับ collabo รอบนี้เพราะว่ามีตัวละครผู้หญิงเลยครับถึง3ตัวเลยที่เป็นตัวละครหลักก็น่าจะชอบสำหรับคนที่แบบอยากได้ความมุ้งมิ้งบ้างกันเองนะครับ ถ้าจะไม่ผิดตัวละครผู้หญิงที่น่ารักน่ารักล่าสุดมาเนี่ยน่าจะเป็น รอบไหนอะ รอบไหนนะตัวละครน่ารักน่ารักผู้หญิงนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง ตัวละครน่ารักน่ารักผู้หญิงนะครับล่าสุดไม่ใช่เอมิเลียใช่ไหม ไม่ใช่เอมิเลียใช่ไหมเลมกับเอมิเลียใช่ไหมที่น่ารักน่ารักที่มาล่าสุดผู้หญิงนะครับผมคิดว่าผมไม่ได้เห็นผู้หญิงมานานแล้วนะในตัว collabo เนาะ ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นชายล้วนหมดเลยนะครับมหาศึกคนจนเทพโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยก็ชายล้วนหมดเลย ม็อบไซโคเนี่ยก็ชายล้วนหมดเลย นะครับอ๋อล่าสุดที่มาก็เป็นเชลเทียใช่ไหม เชลเทียกับอาเบโดนะครับที่เป็นผู้หญิงเนาะมาล่าสุดเฮ้ยแต่ว่าผมคิดว่านะ ไอตัว collabo ใหม่เนี่ยนะครับไอ มันชื่ออะไรนะ <laughs> ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับ ก็เอ้ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก แล้วก็มันมีความเกี่ยวข้องนะครับทางฝั่งของอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่แบบเอ้ยมันแบบมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ ก็คือแบบเป็นเจ้าของเดียวกันแบบ เป็นอันนี้เดียวกันในค่ายเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เคยมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเรื่อง Re:Zero นั่นเองนะครับ ก็คือเลมกับเอมิเลียนั่นแหละนะครับ แล้วก็การออกแบบตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับ แล้วพอผมคาดเอาไว้นะ ว่า ตัวละครของรอบนี้นะครับในขอให้โชคดีมีชัยในแฟนตาซีในต่างโลกเนี่ยนะครับในเรื่องนี้เนี่ยตัวละครผู้หญิงทั้ง 3 ตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกแบบมาได้น่ารักไม่แพ้ เลมกับเอมิเลียแน่ๆเลยนะครับดูจากตัวละครในเรื่องแล้วดูจากแบบเนื้อเรื่องผมแอบไปดูมานิดนึงเลยครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเอานี่คือผมไม่เคยดูเนาะ พอแบบมันหลุดออกมาว่าเป็น collabo นี้จริงๆเนี่ยนะครับผมก็เลยไปแอบดูมา ไม่กี่ตอนหรอกนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็โอเคนะครับอาจจะในเรื่องจริงๆเนี่ยอาจจะมีความแบบสะบึ้มหึ่มบ้างมีแบบเด้งๆดึงๆ <laughs> เราพูดอะไรอยู่เนี่ยก็มีความแบบเด้งๆดึงๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับจะเรียกว่าเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับหรือจะแบบ หนักๆไปเลยนะครับแล้วก็มีฉากที่แบบ หลายๆฉากเหมือนกันเนาะก็ ถ้ามันเข้ามาในเกมครับก็คือมันจะโดน nerf ไปหมดเลยนะครับในเรื่องของแบบตูมๆพวกนี้ครับครับ G ครับ A ครับ B อะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวละครจะเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะก็จะโดน nerf ไปหมดเลยนะครับในส่วนของตัวละครนะส่วนตัวละครผู้ชายเนี่ยก็คือแบบเน้น prop เขาจะเน้นพวกอาวุธเครื่องแบบเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้นะครับชุดเชิ้ตอาวุธอะไรพวกนี้มากกว่าแต่แบบความสะบึ้มหึ่มอะไรพวกนี้ก็จะถูก nerf ลงไปหมดเลยนะครับดูได้จากตัวเลมกับเอมิเลียก็ได้นะครับก็คือแบบไม่มีตุ้มตามเลยเนาะ แล้วก็ดูจากตัวแจกฟรีของสลามก็ได้สลาม2นะครับก็คือแบบบึ้มบั้มก็คือไม่มี <laughs> หายหมดเลยนั่นเอง นะครับก็ต้องเข้าใจว่า LINE Rangers เราเป็นแบบตัวละครแนวน่ารักน่ารักเนาะมันก็จะไม่แบบมีความตุ้มตามอะไรเกิดขึ้น <laughs> ยกเว้นชินจังเนาะมีความตุ้มตามแบบมีการเปิดก้นตุ้มตามนิดนึง โอเคนะครับก็คิดเห็นยังไงกันบ้างอันนี้สำหรับ collabo เรื่องนี้นะครับมีใครดูเยอะไหมนะครับเรื่องนี้เนี่ย ผมส่วนตัวเลยก็คือผมไม่รู้จักจริงๆเรื่องนี้นะครับแล้วก็ตอนที่หาข้อมูล collabo นะครับตอนหลังจากที่ได้คำใบ้ทั้งหมดจากทีมงานมาเนี่ยนะครับผมก็ไปไล่หานะครับดูรายชื่อว่ามีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นอยู่ในรายชื่อเรื่องสุดท้ายที่ผมหามาเว้ยเรื่องแรกๆเนี่ยก็คือแบบ อะไรนะ Black Clover น้องโล่แบบสาวน้อยเวทมนต์พิธีเคียวอะไรพวกเนี้ยคือไอ้พวกนั้นนะก็คือจะเป็นรายชื่อแรกๆที่ผมแบบ list เอาไว้ก่อนแล้วก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับเพราะว่าแบบมันอัดแบบมันดูไม่เข้าตาผมไง ดูแบบเอ๊ะมันดูแบบมันดูเหมือนจะไม่ใช่ collabo เลยมันเหมือนแบบจะเป็นแบบเรื่องแปลกๆอะไรเงี้ยที่แบบมันดูไม่ค่อยดังหรือยังไงอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจมากแล้วพอประกอบกับพอดีว่าข้อมูลคำใบ้เนี่ยนะครับมันไปตรงกับ Black Clover ทั้งหมดเลยนะครับพอมันไปแบบมันไปตรงกับ Black Clover ทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยเชียร์ Black Clover พี่ DK ก็เชียร์ Black Clover ลุงไม่ใช่ลุง คุณแม็กคนนอตก็เชียร์ Black Clover เช่นกันนะครับแต่สุดท้ายก็คือพลิกกันหมดเลยเนาะพลิกก็คือถูกมันไม่ใช่ว่าการถูกบิดนะเพราะว่า creator ทุกคนเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้ว่า collabo อะไรจะมาก่อนอยู่แล้วนะครับจะมีแค่ GM เท่านั้นที่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ GM ไม่เคยกระซิบบอกเลยว่าเป็นเรื่องอะไรชื่อเรื่องเนี่ยเขาไม่เคยบอกเลยนะครับในแบบทุก collabo เลยกันที่ผ่านมาเนี่ยคือ GM เขาไม่เคยบอกเลยว่าเป็นเรื่องอะไรเราเนี่ยสาย creator เนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็คือจะได้ข้อมูลจาก GM มาว่าเอ้ย นิจิมี collabo รอบนี้ดังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะถามข้อมูลแบบอ้อมๆกันนะครับเพื่อแบบเป็นการพูดคุยกันธรรมดาอย่างเงี้ยแบบเป็นแบบไม่เชิงใบ้จ๋าๆแต่ว่าก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับ collabo ใหม่เนี่ยมาเยอะทำให้เราเนี่ย มาใบ้กันมาแบบมาหากันมาแบบโอ้โหเอาข้อมูลมาประกอบมาเดากันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ถูกกันมาเรื่อยๆแต่ว่า เดือน2เดือนหลังๆนะครับตอนคนชนเทพเนี่ยคนชนเทพ2เนี่ยก็เดาผิดไปเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็รอบนี้ก็เดาเป็น Black Clover กันเยอะเหมือนกันนะครับก็คือเดาผิดทั้ง2 collabo เลยนั่นเอง ก็คือสุดท้ายแล้วก็คือเป็นขอให้โชคดีมีชัยในโลกของแฟนตาซีนั่นเองนะครับชื่อภาษาอังกฤษมันคือ อะไรนะเดี๋ยวผมขอดูชื่อภาษาอังกฤษ แป๊บหนึ่งมันมีชื่อภาษาอังกฤษไหม เดี๋ยวนะ ชื่อภาษาอังกฤษมันก็คือ โคโนซุบะใช่ไหมโคโนซุบะโคโนซุบะเนาะนะครับชื่อแบบย่อๆนะครับก็คือโคโนซุบะนั่นเองนะครับก็ไม่คุ้นหูเลย <laughs> ไม่คุ้นหูจริงๆไม่คุ้นหูจริงๆเลย collabo เรื่องนี้นะครับสำหรับโคโนซุบะนะครับหรือว่าในชื่อไทยก็คือขอให้โชคดีมีชัยในโลกของแฟนตาซี ยังไม่จบนะครับเรื่องนี้ยังไม่จบเนาะมี The Movie นะครับที่ฉายไปแล้วแล้วก็มีหลายซีซั่นด้วยนะครับเนาะก็ใครที่เป็นแฟนคลับเรื่องนี้ก็น่าจะชอบอยู่แล้วก็สาวกชอบตัวละครผู้หญิงเนี่ยนะครับแบบเบื่อตัวละครผู้ชายเยอะๆแล้วเนี่ยก็น่าจะชอบกันนั่นเองนะครับผมส่วนเทพไม่เทพเนี่ยอันนี้ผมว่าผมเดาเลยนะ คือตามเนื้อเรื่องเลยนะครับพระเอกเนี่ยนะครับเขาเป็น แนวแบบใช้เวทมนต์เนาะเป็นแบบต่างโลกนะครับคือตายแล้วก็ ไปเกิดใหม่ใช่ไหมคือตอนผมนั่งดูตอนแรกคือผมขำเลยเว้ยแบบโดนแท็กเตอร์โดนรถไถรถแท็กเตอร์ชนไม่ตายเว้ยไม่ได้โดนชนตายแต่ว่าพระเอกเนี่ยตกใจที่แบบช็อกตายคิดว่าตัวเองโดนรถชนอะไรเงี้ย คือเป็นการตายที่โง่ๆนั่นแหละนะครับก็คือแบบโอ้เราโดนซ้ำเติมด้วยตัวซิลวานั่นเองใช่ไหมเอ๊ะใช่ไหมวะ เดี๋ยวผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ขออภัยด้วยเนาะเดี๋ยวขอดูชื่อตัวละครแป๊บหนึ่งพระเอกเนี่ยชื่อว่า พระเอกชื่อว่าอะไรวะซือบาสะไหม ซือบาสะเปล่าวะพระเอก ขอดูตัวละครแป๊บหนึ่งนะ คาซูมะพระเอกชื่อซาโต้คาซูมะไอตัวที่เป็นพระเอกเนาะในเรื่องนี้ที่เป็นแบบพระเอกหลักเลยนะครับก็คือคาซูมะนั่นเองซาโต้ซาคุมะเนาะ ตัวนี้นะครับผมว่านะคู่เทพเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่โผล่ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็คือตัวซาโต้ซาคุมะเนี่ยสำหรับซาคุมะนะครับเราเรียกแบบสั้นๆเนาะซาคุมะเนี่ยผมว่าซาคุมะเนี่ยน่าจะเป็นสายพลังแล้วก็น่าจะเป็นธาตุไม้นะครับน่าจะเป็นสายพลังธาตุไม้เนาะดูจากในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ ทั้งส่วนของอาควานะครับในเรื่องนี้อาควาค่อนข้างที่จะเด่นมาก <laughs> อันนี้ก็คือต้องพูดจริงๆว่าดูมาแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยอาควาเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องนี้นะครับก็น่าจะเป็นคู่เทพอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เทพก็จะมีประมาณ2ตัวนะครับก็คือมีซาคุมะแล้วก็จะมีอาควานะครับอาควาเนี่ยแน่นอนครับอาควาเขาเป็นแบบ การใช้เวทน้ำแบบเต็มๆไปเลยนะครับแล้วก็ skill สเกิลอะไรของเขาเนี่ยก็ตามเนื้อเรื่องนะ <laughs> อาจจะแบบ ไม่ได้เก่งไม่ได้แบบอะไรมากในเนื้อเรื่องอนิเมะนะครับแต่ผมเชื่อว่าตัวละครมันเนี่ยมันค่อนข้างน่ารักแล้วก็แบบค่อนข้างปั่นค่อนข้างแบบมันเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างดีอะนะครับผมคิดว่าคู่เทพของรอบเนี้ยน่าจะเก่งนะครับแล้วก็ถ้าแบบลองเชื่อมไปถึงรีซีโร่เนี่ยรีซีโร่ก็ค่อนข้างเก่งมากๆเหมือนกันว่าผมคิดว่าแบบแนวเดียวกันน่ะกับเกิดชาตินี้แบบเป็นแบบเกิดใหม่อีกโลกนึงต่างโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบแนวคล้ายๆกันด้วยนะครับ ยังไงผมว่าคู่เทพรอบเนี้ยน่าจะเก่งด้วยความแบบ skill เดิมของเขาเนี่ยน่าจะเก่งมากๆส่วนจะมีแฝงคงแฝงคีความสามารถที่แบบโผล่มาเป็นพิเศษไหมอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ที่ผมลงคลิปนะครับก็คือวันที่28ใช่ไหมผมจะลงคลิปวันที่ไม่ใช่28ผมลงคลิปวันที่29นะครับก็น่าจะเฉลยกันแล้วแหละนะครับน่าจะแบบเป็นตัวละครแล้วว่าแบบเป็นตัวอะไรพร้อมจัด collabo อะไรแบบอันนี้คือถ้าทุกคนเห็นในตอนนี้ก็คือเป็นรูปที่ผมทำขึ้นมาเนาะนะครับก็แบบทำขึ้นมาแบบเอาไว้ก่อนนะครับส่วนเพจทางการเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้ดิวันที่29เนี่ยน่าจะเฉลยแล้วนะครับเพราะว่ามันถึงเวลาเฉลยแล้วนั่นเองนะครับวันที่29เนี่ยน่าจะเฉลยแล้วหรืออาจจะเป็นเงาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็วันที่30ตอนเช้าเนี่ยค่อยแบบ ค่อยเฉลยนะครับแต่ผมคิดว่า วันที่29เนี่ยน่าจะเฉลยแล้วนะครับก็คือแบบเป็น วิดีโอเลยนะครับน่าจะเป็นวิดีโอสำหรับแบบเป็นวิดีโอแบบเล็กๆน้อยๆเลยนะครับหรืออาจจะเป็นรูปแบบเรียงกันเลย5ตัวว่ามีตัวละครอะไรบ้างเป็น collabo เรื่องนู้นเรื่องนี้นั่นเองนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับแบบเฮ้ยพี่โอ้พี่ทำใบ collabo ข้อมูล collabo มาหลายคลิปแล้วในรอบนี้นะครับเห็นบิดนู่นบิดนี่บิดนั่นนะครับไปเรื่องนู้นเรื่องนี้นั่นแวะไปหลายเรื่องเหลือเกินนะครับผมก็น่าจะยืนยันได้แล้วเพราะว่า collabo เนี่ยมันหลุดออกมาขนาดนี้มันหลุดตัว stage พิเศษนะครับที่เป็นดาวเคราะห์ collabo มาชื่อเรื่องในเกมก็คือเห็นไปแล้วนะครับส่วนตัวแจกฟรีเนี่ยก็คือเป็น เป็นหัวหน้าจอมมารปีศาจไปเลย มันไม่น่าจะบิดได้แล้วนะครับทีนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องนี้แน่นอนนะครับเป็นการันตีแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบเรื่องนี้นะครับหรือไม่ชอบหรือรู้จักหรือไม่รู้จักเลยนะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อเรื่องนี้มาก่อนเลย <laughs> นะครับก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันดังไหมแล้วก็เนื้อเรื่องมันดีไม่ดีมันยังงงยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับก็เอาไว้มาคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันเพราะว่าผมจะได้ดู feedback เนอะว่าเอ้ยคนชอบ collabo ครั้งเนี้ยมากแค่ไหนแล้วก็แบบอยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษและคิดว่าตัวอะไรเป็นคู่เทพตัวอะไรธาตุโน้นธาตุนี้ธาตุนั้นสกง skill อะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเตรียมพร้อมเนาะ collabo เดือนธันวาคมนั่นเองเดือนสุดท้ายแห่งปี 2023 นั่นเองแล้วก็ น่าจะเก่งเนี่ยเพราะว่าเราก็คาดหวังกับ collabo นี้เหมือนกันเพราะว่า collabo นี้เนี่ยน่าจะเป็น collabo ที่น่าจะต้องแบกได้แล้วนะครับในปีนี้เนี่ย collabo ที่แบกได้เนี่ยมันมีน้อยจริงๆนะครับมีม็อบมี อะไรอีกมีม็อบมีไมกี้ มีคนจนเทพ2ที่แบบพอจะใช้ได้ที่เหลือเนี่ยคือแบบง่อยหมดแหละนะครับก็หวังว่า collabo นี้เนี่ยจะค่อนข้างเก่งมากๆหรือแบบอาจจะเป็นขั้นโกงไปเลยก็ได้ <laughs> อันนี้คือแบบอยากให้มันเก่งไว้ก่อนนะเนาะ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดเข้ามาดูกันด้วยนะจ๊ะขออภัยด้วยที่ก่อนหน้านี้คือทำข้อมูลผิดพลาดบ้างนะครับแล้วก็ใบ้ผิดบ้างเนาะก็กอดคอลงนรกไว้กับพี่ทีเคเลยนะครับใครจะคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ด่าเสียสีอะไรก็ตามสบายนะครับมันก็เป็นสีสันของการใบ้ collabo ในแต่ละเดือนเนาะชาว creator ทุกคนก็น่าจะเจอกันแบบนี้บ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับยูทูบเบอร์หรือแบบชาว creator content creator พวกนี้นั่นเองนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม